สวัสดีครับ วิดีโอนี้เรามาดูวิธีการปิดทำงานโปรแกรมที่มันรันอัตโนมัติตอนเปิด Windows กันครับ เพื่อให้ Windows ของเราสามารถเปิดได้ไวขึ้นนะครับ เวลา Windows เปิดขึ้นมาทำงานนะครับ มันจะมีบางโปรแกรมที่มันทำงานขึ้นมาอัตโนมัติครับ พร้อมกับ Windows ทำให้ Windows เราครับ มันสตาร์ทช้าครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการปิดมันก่อนครับ วิธีการนะครับ ให้เราไปคลิกขวาที่ Taskbar นะครับ จากนั้นเลือก Task Manager ครับ มันจะเด้งหน้าต่าง Task Manager ออกมานะครับ ให้เราไปที่ Startup ครับ ตรงแท็บ Startup ครับ จะแสดงรายชื่อโปรแกรมที่มันสามารถสตาร์ทขึ้นมาตอน Start Windows ขึ้นมาได้ครับ ในที่นี้จะเห็นว่ามี 4 โปรแกรมนะครับ ตรง Status ครับ มันจะบอกว่าจะเปิดหรือว่าจะปิดครับตอน Start Windows ขึ้นมาครับ ถ้ามันขึ้น Disable แสดงว่าเราปิดมันไม่ต้องให้มันทำงานตอน Start Windows ครับ เรามาดูวิธีการปิดครับ เพื่อให้ Windows เรา Start ขึ้นมาไวครับ วิธีการให้คลิกขวาครับ เลือก Disable ครับ แค่นี้โปรแกรมที่เราไม่ต้องการใช้งาน มันก็ไม่ขึ้นมาทำงานอัตโนมัติตอน Start Windows แล้วครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ